นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ สยบข่าวลือ เป๊ปยืนยันเองฮาแลนด์ไม่มีค่าฉีกสัญญาในการคว้าตัว เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมายืนยันแล้วว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาแต่อย่างใด เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมจอมเทคนิคของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออกมายืนยันแล้วว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของทีมนั้นไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาในการคว้าตัวแต่อย่างใดหากแม้มีทีมสนใจก็ต้องรอให้หมดสัญญาเท่านั้น ฮาแลนด์วัย ยี่สิบสอง ปีกำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงสุดๆกับทัพเรือใบสีฟ้าโดยล่าสุดยิงไปสองประตูช่วยให้ทีมเปิดบ้านถล่มโคเปนเฮเกนห้าประตูต่อศูนย์เก็บเก้าแต้มเต็มในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ อีกทั้งเขายังทำประตูบวกเพิ่มเป็น สิบเก้า ประตูจาก สิบสอง นัดในทุกรายการให้กับสโมสรแห่งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก่อนหน้านี้มีการพูดถึงสัญญาของเออร์ลิงฮาแลนด์ว่ามีเงื่อนไขสามารถถูกฉีกได้ด้วยเงินถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรซึ่งจะมีผลช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ จากข่าวดังกล่าวทำให้เรอัลมาดริดทีมดังจากลาลิกาสเปนกำลังติดตามสถานการณ์อยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อจะดึงกองหน้ารายนี้มาร่วมทีมด้วยนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นทางเป๊ป กูดิโอลาได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องข่าวกรณีมีการฉีกสัญญาของฮาแลนด์ว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริงเขาไม่มีค่าฉีกสัญญาไม่ว่าสำหรับเรอัลมาดริดหรือทีมใดทั้งนั้น เราไม่สามารถควบคุมเรื่องข่าวลือและคำพูดของผู้คนได้ผมกังวลแต่เฉพาะเรื่องที่เราสามารถควบคุมได้สิ่งสำคัญคือฮาแลนด์ปรับตัวได้ดีมากเรามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขที่นี่เราพยายามทำให้เขาและคนอื่นๆที่อยากอยู่กับทีมต่อมีความสุข ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกว่าตัวเขาจะเดินทางไปในทางทิศไหนแต่ตอนนี้ฮาแลนด์มีความสุขดีเขาปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาเป็นที่รักแบบสุดๆและนี่คือสิ่งสำคัญที่สุด แม้ตัวเขาพลาดโอกาสในการทำแฮตทริกครั้งที่สี่ของซีซั่นเนื่องจากถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจากจบครึ่งแรกแล้วถูกแทนที่โดยโคพาเมอร์แต่ถ้าถ้าเกมยังสูสีเขาจะได้เล่นต่อแต่หลังจากเรานำสามประตูต่อศูนย์ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าที่เขาจะได้พักและคิดถึงเกมในการพบกับเซาท์แฮมป์ตันทีมซึ่งเราไม่สามารถชนะได้เมื่อซีซั่นก่อนถ้าฮาแลนด์ได้เล่นต่ออีก สี่สิบห้า นาทีเราอาจสร้างโอกาสได้มากกว่านี้ แต่เราต้องการให้ทุกคนในทีมมีส่วนร่วมมากกว่า นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ นี่ก็เป็นการออกมาตอบชัดว่าฮาแลนด์จะอยู่กับเราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขในการฉีกสัญญาใดๆแน่นอน เพราะต่อให้คุณเอาเงินมากองให้เยอะขนาดไหนฮาแลนด์ก็จะไม่สามารถเดินออกจากเอทิฮัดสเตเดียมได้ นอกจากเจ้าตัวจะหมดสัญญากับซิตี้แล้วเท่านั้น แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน